การหาทองเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด เมื่อทองคำถูกค้นพบโดยเจมส์ ดับเบิลยู มาแชน ที่โรงเลื่อยชาร์เตอร์ในโคโลมา แคลิฟอร์เนีย บุคคลกลุ่มแรกที่ทราบข้อมูลยืนยันการตื่นทอง คือ ประชาชนในโอเรกอน หมู่เกาะแซนด์วิช ฮาวาย และลาตินอเมริกา ผู้ที่เป็นกลุ่มแรกที่เริ่มแห่กันเข้ามาในแคลิฟอร์เนียในปลายปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ข่าวทองคำดึงดูดประชาชนราว สามแสน คนมายังแคลิฟอร์เนีย จากทั่วสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศ ในจำนวนนี้ประมาณครึ่งเอกรอหนึ่งมาทางทะเล และอีกครึ่งมาทางบกจากทิศตะวันออกตามเส้นทางแคลิฟอร์เนียและเส้นทางแม่น้ำฮีลา นักแสวงทองมักเผชิญความยากลำบากมากมายระหว่างทาง ขณะที่ผู้มาถึงใหม่ส่วนมากเป็นชาวอเมริกัน การตื่นทองก็ดึงดูดผู้คนหลายหมื่นคนจากลาตินอเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย และจีน เริ่มแรก ก้อนทองคำสามารถหยิบขึ้นมาจากผือนอหนู ต่อมาทองคำถูกแยกจากธารน้ำและก้นแม่น้ำโดยใช้เทคนิคอย่างง่าย เช่นการร่อน มีการพัฒนาวิธีการที่ซับซ้อนขึ้นและได้ถูกนำไปใช้ในที่อื่นด้วย นอนเนน จุดสูงสุด การก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาถึงจุดที่ต้องมีการจัดหาเงินทุนอย่างสำคัญ ซึ่งเพิ่มสัดส่วนบริษัททองคำต่อนักขุดปัจเจก ในยุคนั้นมีการค้นพบทองคำที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐตามมูลค่าปัจจุบัน ซึ่งทำให้คนส่วนน้อยมีความมั่งคั่งมหาศาล อย่างไรก็ดี ส่วนมากเดินทางกลับบ้านโดยมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นกว่าก่อนออกเดินทางมาเล็กน้อย ผลของการตื่นทองนั้นสำคัญ ซานฟรานซิสโก เติบโตขึ้นจากนิคมเล็กๆที่มีผู้อยู่อาศัยราว สองร้อย คนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก มาเป็นเมืองที่เติบโตอย่างรวดเร็วที่มีประชากรราว สามหมื่นหกพัน คนในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ถนน โบสถ์ โรงเรียน และเมืองอื่นถูกสร้างขึ้นทั่วแคลิฟอร์เนีย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า รัฐธรรมนูญของรัฐถูกเขียนขึ้น มีการเลือกตั้งผู้ว่าการและสภานิติบัญญัติและแคลิฟอร์เนียกลายเป็นรัฐหนึ่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อันเป็นส่วนหนึ่งของข้อประนีประนอมคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ การหาทองที่แคลิฟอร์เนียก็ต้องเอเลขด้วยชีวิต ขอขอบคุณที่รับฟัง ชอบกดติดตาม สวัสดีครับ